สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง ผู้พ่อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อย ครบ1ปีของช่องขอบคุณพี่น้อง4ล้านวิว40,000ซับรับอานิสงส์จากลุงพลกกอกค่ะพี่น้องขาวันนี้เป็นวันดีวันขึ้นปีใหม่ขออนุญาตอวยพรอวยชัย ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกเนาะค่ะพี่น้องเนาะถึงพี่น้องทุกคนให้มีแต่ความสุขความเจริญ สิ่งไหนที่มันไม่ดีในปีที่แล้วก็ให้หายไปจากครอบครัวจากตัวเราเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็รับสิ่งที่ดีๆ มีประสบความสำเร็จสมหวังในทุกๆด้านร่ำรวย รวยสุขภาพ รวยเงินรวยทอง สุขภาพดีแข็งแรงเด้อค่ะพี่น้องค่ะทุกคนทุกคน วันนี้ก็เป็นวันดีถือว่าเป็นวันดีอีกวันหนึ่งแหละค่ะพี่น้องค่ะเป็นวันดีอย่างที่ว่าล่ะค่ะของช่อง YouTube อย่างที่บอกมาดามหน่อยทำ YouTube ครบ1ปีพอดีเริ่มก็คือวันที่1มกราเดือนที่แล้วปีที่แล้วค่ะพี่น้องค่ะปีนี้ก็ครบ1ปีพอดีค่ะพี่น้องค่ะก็เลยขอบคุณอยากจะขอบคุณ4ล้านกว่าวิวค่ะพี่น้องค่ะ4ล้านกว่าวิว40,000กว่าซับก็ถือว่าเป็นการทำ YouTube เป็นยูทูบเบอร์ที่ประสบความสำเร็จล่ะค่ะพี่น้องคะก็ขอบคุณขอบคุณไปยังพี่น้องทุกท่านตั้งแต่ท่านติดตามเรามาตั้งแต่ต้นยันตอนนี้ 1 ปีพอดี ก็ขอบคุณไม่ว่า FC เก่า FC ใหม่ก็ถือว่าขอบคุณขอบคุณค่ะพี่น้องคะขอบคุณจากใจ เราก็มีรายได้จากตรงนั้นอย่างดีด้วยล่ะค่ะพี่น้องคะจากที่ทำคลิปก่อนๆเล่าสู่ฟังไปรอบหนึ่งแล้วล่ะค่ะพี่น้องคะวันนี้เป็นวันดีมาดามหน่อยอยากหยิบยกมาเล่าให้ฟังในกรณีของช่อง YouTube เป็นยูทูบเบอร์ของฮักนะสวีเดนนี่แหละค่ะพี่น้องคะมันก็จะมีอยู่ว่ามาดามหน่อยทำตั้งแต่แรก ก็คือได้แรงบันดาลใจจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะพี่น้องคะแรงบันดาลใจคนแรกที่อยากให้มาดามหน่อย ที่มาดามหน่อยอยากทำว่างั้นเถอะค่ะพี่น้องคะก็คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แต่ก่อนเพิ่นเป็นเด็กอายุ น้อยๆอายุ10กว่าปีเองเพิ่นก็เป็นคนประสบความสำเร็จในการทำ YouTube เป็นยูทูบเบอร์คนดังจากประเทศฟินแลนด์ แล้วก็ไปอยู่เมืองไทยตอนนี้ก็ยิ่งโด่งยิ่งดังเนาะค่ะนั่นค่ะคือแรงจูงใจมาดามหน่อยก็คืองกนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะงกอยากเป็นอยากรวยอยากดังคือเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็เลยมานั่งทำ YouTube และอีกอย่างหนึ่งตัวเองเป็นคนที่อยู่ประเทศสวีเดนเนี่ยก็ลูกชายคนโตอย่างที่เห็นแทรกขึ้นมาก็คือน้องเดียน้องเดียนี่บ่าวเดียนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะก็คือมาดามหน่อยต้องการที่จะทำ YouTube ต้องการที่จะ มีช่อง YouTube เนี่ยเพื่อลูกชายคนโตเพื่อที่เขาจะมีรายได้เกิดช่วงนั้น ก่อนหน้านั้นมีปัญหาเรื่อง <coughs> การมี โรคโควิดเนาะพี่น้องเนาะ โรคโควิดแล้วก็จะมีการตกงานโรงงานปิดนู่นนี่หลายอย่างมาดามหน่อยก็มีไอเดียว่าเออ คนอื่นเขาก็ยังทำได้ทำไมเราถึงจะทำไม่ได้ก็เลยสร้างอันนี้ขึ้นมา ให้เขาสร้างขึ้นมาแล้วก็จะเป็นมรดกให้ลูกเป็นอนาคตให้ลูกอย่างที่ว่า เพราะเราเองก็ไม่กลัวเพราะเด็กโรงงานบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะปิดตอนไหนเขาจะไล่ออกตอนไหนก็เลยอยากสร้างอาชีพให้ลูก เพราะว่าจะเอามาอยู่ประเทศสวีเดนเขาไม่มาค่ะพี่น้องค่ะลูกชายมาดามหน่อยไอ้น้องเดียคนโตนี่แหละค่ะ ก็คือฝากในเด้อค่ะพี่น้องค่ะน้องเดีย จริง ๆ แล้วเขาไม่ได้ชอบทำหรอกค่ะพี่น้องค่ะแต่มาดามหน่อยก็บังคับให้เขาทำว่าโอเค ในเมื่อแม่ทำแล้วตามความเป็นจริงฮักนะสวีเดนเนี่ยทำมา1ปีก็จริงค่ะพี่น้องค่ะแต่พอหนึ่ง ทำตั้งแต่ต้นอย่างที่บอกเราเป็นคน no name เราเป็นคนที่ไม่มีใครรู้จักค่ะพี่น้องคะทำมากว่าจะครบกฎกติกาของยูทูบเบอร์นั่นหมายถึงว่ามีคน Subscribe 1,000 คน แล้วก็มีคนวิว มีคนดูนี่ 4,000 ชั่วโมงนั่นแหละค่ะพี่น้องขามาดามหน่อยทำตั้งแต่ต้นนี่ใช้เวลาตรงนั้น 7 เดือน ถึงจะผ่านกฎของเขาไอ้แค่ 1,000 sub แล้วก็ 4,000 ชั่วโมงนี่แหละค่ะพี่น้องขาหลังจากนั้นแล้วพอมาดามหน่อยมา ทำประสบความสำเร็จมาประสบความสำเร็จอย่างที่บอกว่าอานิสงส์จากลุงพล แรงจูงใจนี่ก็คือจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่อยากให้ทำเพราะว่าอยากรวยอยากดัง อยากมีเงินมีทองเหมือนเขาเพื่อที่จะให้ลูกสานต่อ ข้อที่ 2 ก็คือ คนที่ทำมันก็ต้องมีกฎกติกาของ YouTube พอกฎกติกาผ่าน มันก็ใช้เวลาเพราะเรา no name 7 เดือนเต็มๆเรามาประสบความสำเร็จขณะประสบความสำเร็จนี่ก็คือสำเร็จโดยที่มาพูดถึงลุงพลมาเกาะติดสถานการณ์มาเกาะลุงพลดังนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะอย่างที่มาดามหน่อยบอกว่าได้รับอานิสงส์จากลุงพลอันนี้เราเป็นสิ่งที่ไม่ลืม อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ลืมจากคน no name มีคนดูแค่หลักพัน มีคน subscribe แค่หลักพันกลับกลายเป็นภายในเดือน 2 เดือนที่เอ่ยถึงลุงพล มีคนวิวดูแค่หลักหมื่น กลายเป็นหลักล้านค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้จาก 7 เดือนแล้วก็มา 3-4 เดือนให้หลังกลายเป็นล้าน ตอนนี้ก็ 4 ล้านวิวแล้วนี่ ถือว่าได้รับอานิสงส์จากลุงพล อันนี้เราก็ยอมรับมาดามหน่อยก็ยอมรับราคาอานิสงส์จากลุงพลจริง ๆ ที่ได้มาตรงนี้ แล้วมันก็เป็นที่มาที่ไปว่าบังคับให้ลูกทำพอเรามีคนรู้จักมีคนวิว มีคนดูมีคน subscribe 40,000 กว่าแล้วมาดามหน่อยก็เลยบังคับให้ลูกชายให้น้องเดียเนี่ยมาทำมาสานต่อ พยายามแทรกเข้ามาจะสังเกตเห็นว่าช่องฮักนะสวีเดน มีมาดามหน่อยพูดแว่ๆอยู่ประเทศสวีเดนนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็พยายามที่จะบังคับให้ลูกชายทำสานต่อแทรกเข้ามาเพื่อที่จะฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้องเนาะกับพี่น้องเนาะยังไงก็ฝากลูกชายในเด้อค่ะ ต่อไปนี้มาดามหน่อยก็คงไม่แน่ใจอาจจะลดน้อยถอยลง เพราะว่าถ้ามีคนรู้จักมีคนนิยมชมชอบลูกชายไอ้น้องเดียแล้วก็คงจะปล่อยวางก็จะนู่นจะนี่ เพราะว่าเป็นสิ่งที่จุดประสงค์ตั้งแต่แรกว่าจะทำตรงนี้เพื่อช่องนี้ช่องนี้ให้โด่งให้ดังให้มีรายได้เนี่ยเพราะอยากให้ลูกชายนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะซึ่งตอนนี้เขาก็พยายามแทรกตัวเข้ามาแล้วก็จะพูด ทำนู่นทำนี่อะไรก็ตามตามที่เขาชอบแล้วก็ทำลงคลิป แล้วก็ฝากในเด้อค่ะพี่น้องขาฝากพี่น้องติดตามลูกชายน้องเดียบ่าวเดียนี่แหละค่ะพี่น้องขาก็มีคนติดตามก็ถือว่าโอเคได้รับความนิยมอยู่ค่ะพี่น้องคะก็หลักร้อยก็ยังถือว่าเป็นสิ่งที่โอเค เพราะว่าเป็นสิ่งที่เป็นอนาคตของลูกชายค่ะพี่น้องคะอย่างที่บอกแรงจูงใจเหตุผลที่ทำ YouTube เล่าสู่ฟังแล้วค่ะพี่น้องคะคราวนี้ก็คือขอบคุณค่ะพี่น้องคะถ้าไม่ได้ลุงพลมาดามหน่อยก็คงจะไม่มีชื่อเสียง ในกรณีที่เราทำอย่างที่มาดามหน่อยบอกว่าทำช่อง YouTube มา 1 ปีเต็มณวันนี้ก็คือ 1 ปีเต็ม ครบ 1 ปีเต็ม ขณะเดียวกันเราเริ่มทำเดือนที่ 1 ถึงเดือนที่ 7 เราก็ยังไม่ได้รับความนิยมเลยค่ะพี่น้องค่ะมีคนแค่หลักพันแล้วมีคนวิวดูแค่หลักหมื่นแค่นั้นเองค่ะพี่น้องค่ะพอมาดามหน่อยมาพูดถึงลุงพลมาเกาะติดมาเกาะข่าวดังนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะจากหมื่นกลายเป็นล้านวิวนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ประสบความสำเร็จของช่องละค่ะพี่น้องค่ะก็สิ่งที่ลืมบุญคุณไม่ได้ก็คือลุงพลได้รับอานิสงส์จากลุงพลพอเราพูดถึงก็มีคนติดตามมีคนรู้จักนั่นก็ขอบคุณพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆในสิ่งที่ พี่น้องให้กำลังแรงใจกับอย่าถิ่มกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะให้ติดตามทางช่องฮักนะสวีเดนต่อไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะมาดามหน่อยก็ยินดีรับฟังความคิดเห็นไม่ว่าจะด้านบวกด้านลบแต่บางความคิดเห็นที่คอมเมนต์แรงเกินไปหรืออะไรยังไงก็ไม่ได้บังคับว่าไม่ให้ทำไม่ให้คอมเมนต์แต่บางทีก็อยากหยิบยกมาตอบบ้างถ้าในบางทีอาจจะแรงบ้างเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่เราก็อย่างที่บอกแหละค่ะพี่น้องคะเราทำออกมาเราไม่ต้องการที่จะ ไปทำให้ใครเสียหายแต่ในบางสิ่งบางอย่างในสไตล์มาดามหน่อยแล้วเห็นอะไรที่ถูกที่ควรอันไหนชอบอันไหนดีเราบอกดีที่เราเห็นอันไหนไม่ดีเราก็บอกว่าไม่ดีมีการติเพื่อก่อมีการตำหนิแต่มีการก่อมีการติเพื่อก่ออย่างที่บอกแหละค่ะพี่น้องขาในจุดประสงค์ของช่องนี้ไม่ได้ไปบอกว่าเป็นช่องที่อวยใครไม่ใช่เป็นช่องที่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องอวยนู่นอวยนี่ไม่ใช่เห็นอะไรเราก็พูดแบบนั้นวิจารณ์แบบนั้นวิเคราะห์แบบนั้นมาเล่าแบบนั้นค่ะพี่น้องค่ะนี่คือจุดประสงค์ของช่องก็ขอบคุณค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณพี่น้องที่ติดตามตั้งแต่จะมี FC เก่าๆตั้งแต่ที่เปิดช่องมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะครบ1ปีวันนี้ก็ติดตามเป็นเหนียวแน่นมาตลอดก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกท่านเด้อค่ะขอบคุณที่ให้กำลังใจขอบคุณนี่ก็ขอให้พี่น้อง ฝากสารนี่ไปถึงพี่น้องว่าให้พี่น้องมีความสุขทุกคนร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพดีปลอดภัยไปเที่ยวไหนมาไหนก็ดูแลสุขภาพขอให้เจริญเจริญเด้อค่ะพี่น้องค่ะโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณทุกท่านนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณจากใจสวัสดีค่ะ